เดี๋ยวผมจะทำให้ทุกท่านดูนะครับในระหว่างนี้ สามารถไปทานข้าวได้นะครับ แล้วเดี๋ยวตอนบ่ายเรามาดูกันอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะผมจะพรวนดินเนี่ยให้ลึกประมาณ30 เซน นะครับ ขณะนี้เนี่ยที่เราพรวนดินอยู่นะฮะเราพรวนดินแข็งแล้วก็แห้งมาก แล้วก็เป็นดินเหนียวด้วยเพราะว่ามันเป็นดินก้นบ่อ นะครับแล้วก็ผมกำลังปรับหน้าดินตรงนี้นะถ่ายพรวนดินให้ลึกเนี่ย30 เซน นะครับแล้วเดี๋ยว30 เซนตรงนี้ ดินมันจะฟูขึ้นมาเลย นะครับ
30 เซนนี่กี่รอบ
30 เซนนะครับประมาณสัก2 รอบครับ
สองรอบ
ครับตอนนี้เราเปิดไปแล้วอันนี้เดี๋ยวเราเอาให้ลึกอยู่พี่ไปดูตอนนี้ได้เลยนะจะได้เห็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่ประเมินได้อยู่ค่ะอยู่ไกล
ไม่
เป็นคนแพ้ฝุ่น เดี๋ยวจะเห่าเป็นหมาเลยนะ
ไม่
ไม่หมายถึง
ไปดูตรงโน้นแบบเดี๋ยวผมไม่เพราะว่าอะไรถ้าพี่ไม่เห็นอย่างเงี้ยพี่จะไม่เชื่อ
ตรงนี้มันมีหลายตัวจะไปเห่าก่อนเดี๋ยวมันตกงาน
เห็น มันประเมินได้มัน ดูได้อยู่ค่ะว่ามันจมไปยังไงอะไรยังไงประเมินได้อยู่
จะแพ้ฝุ่นเดี๋ยวจะไอ
เดี๋ยวจะเป็นหมานะจะเปลี่ยนสัญญาติเลยนะ
พี่ครับผมเห็นพี่เป็นผู้หญิงฮะ ผมให้ของเล็กกับพี่ครับ อันนี้เลยครับผมให้ของเล็กกับพี่เลยครับ ในฐานะที่เป็นผู้หญิงมาทดสอบนะ อันนี้ไม่ผ่านตะแกรง นะฮะ อันนี้คือไม่ผ่านตะแกรงนะครับ
ต้นไผ่นี้มันต้องย่อยตอนสดหรือว่าถ้ารอนานเราก็แบบว่าตั้งไว้นานอ่ะ
ย่อยได้หมดต้นไผ่นี่ย่อยได้ทั้งสดทั้งแห้งแต่ถ้าเกิดให้ดีเนี่ยย่อยสดจะดีกว่าเพราะว่าความสึกของใบมีดมันจะน้อยกว่าครับ
งั้นไม้มันจะออกมาได้ไง
อันนี้นะฮะอันนี้คือที่ไม่ผ่านตะแกรงนะครับ มะพร้าว ต้นมะพร้าวนะครับ ได้ไหม ย่อยได้ไหม อ้าวฝุ่นจะเยอะนิดนึงนะเพราะว่าไม้มันแห้งครับ นี่ครับ มะพร้าวครับ ที่เราเห็นนี่เลยครับ เนี่ยพี่ นี่ครับสำหรับผลงานวันนี้ ก็เอาเจ้าช้างน้อยนะครับมาโชว์ประสิทธิภาพ นะการพรวนดินดินแข็ง นี่ตรงเนี้ย คือดินก้นบ่อ แข็งมากแต่เราก็ทำเป็นแปลงผักเรียบร้อยแล้วนะตามสไตล์โอฬารนะครับนี่ครับ เครื่องย่อยจอมเขมือบ ก็บดจากทั้งไผ่ทั้งต้นมะพร้าวไม่ใช่มะพร้าวลูกนะต้นมะพร้าว นะครับกระถิน บดให้ละเอียดเรียบร้อยแล้ว มะขามด้วยนี่ไปแอบตัดมะขามแถวนี้มาต้นนู้นน่ะโอ้โหมาเป็นกิ่งอย่างนี้เลยนะก็ ดูในคลิปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับภารกิจลุล่วงเพราะว่ายอดจองเรามาแล้วนะครับวันนี้มีลูกค้าจอง หลายคันเลยนะ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับ FC นะครับอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับแล้วก็กดสั่งซื้อด้วย อุดหนุนผมหน่อยช่วงนี้ผมบอกเลยนะ ขายสนุกนะขายสนุกจริงๆเพราะอะไรฮะเพราะคนที่ซื้อไป แล้วบอกต่อ คนที่ยังไม่ได้ซื้อตัดสินใจจะเอาของถูกไม่เอามาเอาฮิโนต้าบอกฮิโนต้าแพงสู้ไม่เป็นไรเพราะเขาเชื่อมั่นว่าซื้อฮิโนต้าแล้วได้ใช้งานจริงแน่นอนผมการันตีได้เลยถ้าใช้งานไม่ได้ นะซื้อไปแล้วใช้งานไม่ได้นะเอาไปแล้วบอกเฮ้ยผมดินแข็งไถไม่เข้านะ ผมรับคืน มาเลยนะสำหรับผมการันตีให้เลยนะครับขอบคุณมากครับไปละสวัสดีครับ
เราไม่จำเป็นจะต้องใช้เครื่องจักรที่ ใหญ่ราคาแพงนะครับเรามีเครื่องจักรเล็กๆที่ผู้หญิงเองก็ใช้งานได้นะครับและที่สำคัญก็คือว่าราคาเป็นมิตรมาก จำชื่อไว้นะครับฮิโนต้า
ทึ่งในพลังงานของเขาที่เขามีเขาตัวแค่นี้แล้วเราก็เออน่าจะทุ่นแรงเราได้ดีค่ะ
กิ่งที่ผมตัดแต่งออกมาเป็นมะขามมะขามเทศมะขามป้อม หรือกล้วยหรือ หลายๆอย่างนะฮะคือมันเป็นซากที่เราต้องไปกองให้มันแห้งซึ่งมันเหนื่อยแต่พอตรงนี้ปุ๊บเนี่ยผมมองแล้วว่ามันสร้างประโยชน์ได้คือย่อยเป็นปุ๋ยเอาสามารถเข้าไปคลุมหน้าดินนะเอาไปคลุมหน้าดินไป หมักเป็นปุ๋ยได้นะครับ
อันนี้พี่จับให้คนดูเขาหน่อยก็ได้
เนี่ยดู สภาพการย่อยแล้วนะฮะเนี่ยคือ มันละเอียดละเอียดละเอียดใช้ได้เลยครับหมักปุ๋ยได้
ฮิโนต้านะครับ ผมทึ่งเลยครับว่า ดินแข็งขนาดนี้สามารถเฉือนดินให้มันร่วนซุยได้ยังไงครับ มันเครื่องเล็กแค่นี้แต่ทำ ทุ่นแรงให้เราได้เยอะมากครับ
มันใช้งานง่าย มันน่าจะเหมาะกับคนที่แบบว่าไม่มีแรงงานอย่างผม แล้วก็เพิ่งเริ่มต้นในการทำเกษตรนะครับ
ทำด้วยตัวเองเนี่ยทำใช้เวลาแค่นิดเดียวเนี่ยแล้วผลผลิตที่มันกลับมาเนี่ย มันก็คือต้นทุนมันจะลดลงอันนี้เป็นตัวที่ตอบโจทย์ดีที่สุดนั่นคือฮิโนต้าครับ
แอดแมวนะครับ คือวันนี้ ก็จะมาพูดถึงเจ้าช้างน้อยเนาะตัวนี้ คือมีความสนใจทีเนี้ยครับแต่ว่าวันแรกครับที่ได้เห็นเครื่องตัวนี้ครับ ไม่เชื่อไม่มีความเชื่อเลยว่าดินแข็งๆเนี่ยครับเขาจะเปิดได้หรือเขาจะทำงานได้ ทีเนี้ยครับ ก็เลย มีโอกาสได้ลองครับ คือ บอกได้เลยว่าความคิดตั้งต้นที่ไม่มีความเชื่อนั่นนะครับเป็นแค่เราคิดไปเองแต่พอมาใช้งานจริงแล้วเนี่ยครับเขาลุยได้ทุกดินทุกประเภทเลยคือใช้งานได้ง่ายมากอันเนี้ย ยืนยัน จากตัวเองที่จับเองครับ
ตอนแรกนะครับผมเห็นเขาเอารถคันนี้มาจอดไว้นะครับจอดไว้นิ่งๆผมก็เห็นว่ามันเป็นรถคันเล็กๆนะมันจะทำอะไรได้บ้าง นะครับแต่หลังจากที่เขา สาธิตให้ผมดูเนี่ยนะครับปรากฏว่า โอ้ คุณภาพมันเกินตัว มันสามารถที่จะขุดดิน พรวนดินอะไรต่างๆได้แบบไม่น่าเชื่อนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าเครื่องยนต์ขนาดนี้แล้วก็ตัวรถขนาดนี้เนี่ยจะทำได้งานได้ดีขนาดนี้เหมือนที่ผลงาน ที่ทำไว้เนี่ยที่โชว์ไว้เนี่ยมันสุดยอดนะครับคือประหยัดแรงงานนะแล้วผมเชื่อว่ามันจะลดต้นทุนได้อย่างมากด้วยนะครับ